ครับก็ในวันนั้นทั้ง4สถานที่ครับ
ครับ
ในภาคเช้าก็จะมีการเสวนานะครับ ก็ส่วนหนึ่งที่ผมจะนำไปบอกเล่ากับ พื้นที่ตรงนั้นก็คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต้นแบบการแปรรูปตั้งแต่ที่สามารถทำได้ตั้งแต่ในระดับวิสาหกิจชุมชนหรือเกษตรกรเองนะครับขึ้นไปจนถึงระดับอุตสาหกรรมครับ ที่สามารถจะทำอะไรได้บ้างในวันนั้นนะครับ
ครับ
จะได้เห็นภาพกว้างๆว่าเอ๊ะเราจะผลักดันยังไงให้เกิดผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างที่จะนำมาใช้ประโยชน์จากตัวพืชกระท่อมได้ครับ
ครับอาจารย์สมชายครับ
ครับ
พืชกระท่อม สร้างเศรษฐกิจไทยอนาคตเนี่ยสดใสแน่นอนไหมฮะ
ครับก็มั่นใจครับถ้าทุกคนเราช่วยกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็มาบวกกับการที่มีผู้ปลูกสามารถสนับสนุนในเรื่องของต้นทางต้นน้ำได้มีกลางน้ำอยู่แล้วโรงงานอุตสาหกรรมบางโรงงานเริ่มมองถึงการสกัดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับและเราก็มีผลิตภัณฑ์ปลายน้ำที่จะสามารถทำให้เกิดขึ้นมาจริงได้เมื่อครบองค์ประกอบทั้ง3อย่างผมเชื่อว่า สามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับ
ครับแอบเห็นรอยยิ้มของพี่ณรงค์ชัยด้วยนะฮะ
กิจกรรมงานกระท่อม สร้างเศรษฐกิจไทย ที่จะจัดขึ้น ในวันที่ 23 มีนาคม ที่จังหวัด สงขลาและ 1 เมษาก็ไปนครศรีธรรมราช 21 เมษาสตูล และก็ 6 พฤษภาคมสุราษฎร์ธานี ในกิจกรรมดังกล่าวนี้ จะเป็นการขอบคุณพี่น้องประชาชน ในจังหวัดภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 157 หมู่บ้าน ที่ได้ทดลอง ดูแลปลูกรักษากระท่อม ในครอบครัวละ 3 ต้น และวันนี้พัฒนาการมาจนถึงการปลดล็อก และกระท่อมเป็นที่นิยมแพร่หลาย ในสังคมประเทศไทย และส่วนหนึ่งก็มีการเตรียมตัวในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ รวมทั้งการส่งออกด้วย จากตัวเลขล่าสุดที่ สำนักงานปปส.โดยท่านเลขาธิการ วิชัยชัยมงคลเนี่ย ได้สำรวจ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ ก็มีประมาณไม่น้อยกว่า 40,000 ไร่ ผมคำนวณดูแล้ว ไร่หนึ่ง 25 ต้น ต้นหนึ่งก็ 200 กว่ากิโลนะครับที่เก็บทั้งปีเนี่ย จะได้ประมาณ 5,400 กิโล ถ้ากระท่อม 1 ไร่เก็บทั้งปีเนี่ย กิโลละ 500 บาทจะเป็นเงินถึง 2,700,000 บาท ตั้งแต่กระท่อมถูกกฎหมายมา เริ่มจากเดือนธันวาคมประมาณกลางเดือนธันวาคมเนี่ย มาถึงปัจจุบันนี้ประมาณ 6 เดือนนะฮะโดยประมาณ 6 เดือนเนี่ยกระท่อมที่นำเอามาวางขายตามท้องตลาดดูจาก กระแสแล้วเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะครับว่ากระท่อมจะราคาถูกลง หรือ ขายไม่ได้ไม่ใช่เลยครับราคาไม่ถูกลง ประกอบกับผู้ที่ผลิตต้นพันธุ์ขายเนี่ย ก็ยังขายได้ดีอยู่นะครับผม มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เขาขอความรู้จากผม ในเรื่องของกระท่อมก็ส่งข่าวมารายงานให้ทราบว่ายังขายดีอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ บอกกับแต่ละ หลังคาเรือนเนี่ยอย่าไปปลูกมาก เพราะว่าปลูกแต่พอใช้เพราะผมกลัวราคาจะตก แต่มันไม่ตกนะ แล้วก็เรามาคิดดู 40,000 ไร่ไร่ละ 2,700,000 บาทเป็นเงินแสนกว่าล้าน เศรษฐกิจ ในประเทศไทยเนี่ย ในส่วนหนึ่งที่เขาก็วิตกกังวลว่าโควิดมามาก จะเกิดปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจแต่อย่างไรก็ตาม ที่สวน ความรู้สึกนั่นก็คือพืชกระท่อม กับ พ่อค้าแม่ค้าที่ขาย ย่อยและหาบเล่ ทั้งในตลาดและริมถนน ปีหนึ่ง เป็นเงินถึงแสนล้านแล้ว เพราะตัวนี้ต้องขอบคุณ รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ที่เห็นถึงความสำคัญและก็ยอมให้พวกเราปปส.กระทรวงยุติธรรมเนี่ยแก้ไขกฎหมาย นะครับในช่วงก่อนนั้นมันเป็นกฎหมายยาเสพติด ปี 22 นะครับก่อนที่จะถูกยกเลิกไปทั้งหมดเนี่ย ก็เราก็แก้ไขเรียบร้อยสำเร็จผ่านวาระ3ของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ไปตั้งแต่ช่วงของ ก่อน ที่จะมีโอกาสได้ใช้คือธันวาคมตรงนี้เนี่ยกระท่อม ก็ใช้คำว่าสร้างเศรษฐกิจไทย คงไม่ผิด และในการพัฒนาต่อไปคงไม่หยุดยั้ง เราได้จับมือกับหน่วยงานราชการอีกหลายหน่วยงาน ที่ ทำการศึกษาวิจัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาลัยและครูบาอาจารย์ที่มายืนด้วยกันเนี่ยทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และวิสาหกิจชุมชนต่างๆเราจะดูเรื่องของคุณภาพความสะอาด เพราะเราคงไม่หยุดอยู่ในแค่ประเทศไทยเท่านั้น ต้องก้าวเดินไปสู่ โลกแห่งความเป็นสากล นะครับกระท่อม ในช่วง การที่จะเปิดตลาดไปต่างประเทศประเทศอื่นเขาไปก่อนเรา เราต้องไปแย่งตลาดเพราะฉะนั้นของเราต้องคุณภาพ ในการจัดกิจกรรม พบประชาชนตรงนี้ ก็จะต้องเดินไปบอกให้กับพี่น้องประชาชนในองค์ความรู้ของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มีอยู่ว่า เราต้องทำให้มีคุณภาพ ไม่มีสิ่งเจือปนมิฉะนั้นแล้ว ในโอกาสข้างหน้าเราจะรักษาคุณภาพของเราไว้ไม่ได้อย่างนี้ นี่คือวัตถุประสงค์ของการทำงานและการ จัดงานของเราครับ
ครับ คือปัจจุบันเนี่ยมีการผลักดันให้ชาวบ้านพืชกระท่อมเป็นเศรษฐกิจใช่ไหมครับ หลังจากนี้ได้ผลเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือเราทำให้ถูกกฎหมาย นะครับพี่น้องประชาชนก็ หาต้นพันธุ์ นะครับ มหาวิทยาลัยหรือผู้คนก็ ขายนะครับขายในเรื่องของ ต้นพันธุ์บ้างอะไรบ้างซึ่ง จริงๆผมก็เป็นห่วงว่าปลูกมากเกินไปหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็เดินมา6 เดือนเนี่ยราคามันก็ไม่ตกนะฮะ ก็เรามาคิดดูว่าคนที่ เคี้ยวกระท่อมเดิมทีเดียวอย่างก่อนที่ปลดล็อกเนี่ยมีประมาณ 150,000 คน 150,000 คนเศษ แต่วันนี้เนี่ยก็อีก 40-50 เท่าคนที่ เคี้ยวนะครับเคี้ยวแล้วก็เขาก็บอกมันเป็นของที่มีราคาถูกและคุณภาพดีเวลา แดดร้อนๆเคี้ยวไปสักใบนี้ งานการก็ทำได้เต็มที่นะครับแล้วก็ในวันนี้ ก็เรามาคิดดูว่า เศรษฐกิจข้างถนน นะครับกับเศรษฐกิจในตลาด ที่ขาย ใบกระท่อม มันเป็นเงิน แต่ละวันมีมูลค่าสูงมากครับ
แล้วเหมือนชาวบ้านนะครับกลุ่มหนึ่งที่เขาเห็นว่าพืชกระท่อมเนี่ย เป็นที่ต้องการเนี่ยครับแล้วก็รีบปลูก บางรายแบบปลูกหลายๆต้นเป็นแสนๆเนี่ยครับแล้วบางทีมันขายไม่ได้เนี่ยเรามีวิธีแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็ตัดทิ้ง ถ้ามันขายไม่ได้มันมากไปผมบอกแล้วอย่าปลูกมาก นะตัดทิ้งบ้างนะครับถ้ามันมากเกินแต่ว่าการตัดทิ้งยังอีกนานถึงจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ต้นหนึ่งเนี่ยก็ เท่าไหร่อ่ะ200กว่าโลต่อปีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยในกลุ่มหมู่บ้านที่ทดลองเนี่ยเขามีอยู่คนละ3ต้นนะครับถ้า3ต้นนี่ก็เหลือเฟือเลยได้เกือบ 200,000 บาทปีหนึ่ง ต่อครอบครัว
ขออีกข้อครับ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนกับข้อเสนอที่ขอให้อำนาจการอนุมัติและการเห็นชอบในเรื่องการอนุญาตทำมาหากินเกี่ยวกับพืชกระท่อมไปอยู่ตามจังหวัดนะครับอำเภอ เพื่อง่ายต่อสะดวกและรวดเร็ว
ไม่ต้องขออนุญาตเราทำไม่ให้ต้องขออนุญาตเลยเพียงแต่ท่านจะส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยเราต้องแข่งด้วยคุณภาพก็มาขออนุญาตหน่อยนะครับกฎหมายต้นร่างกฎหมายในมาตรานี้ไม่มีการแก้ไขมีแต่เพียงแต่ว่าการขายกระท่อมนั้นเนี่ยจะให้โฆษณาออนไลน์ได้หรือไม่เท่านั้นเองนะในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรนั้นให้สามารถโฆษณาได้ แต่ตรงสวนี่ไม่เห็นด้วยก็เลยตั้งกรรมาธิการร่วมในขณะนี้ก็เชื่อว่าสภาเปิดก็คงจบแล้วนะครับ
ฟิตเนส
ขอบคุณครับ
24 ชั่วโมง